สวัสดีค่ะ พี่ๆม.6 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนค่ะ การเขียนที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ มี 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คืองานเขียนประเภทแรกก็คือการเขียนอธิบาย ข้อที่ 2 คือการเขียนบรรยาย ข้อที่ 3 คือการเขียนพรรณนา นักเรียนรู้ไหมคะว่า งานเขียนทั้ง 3 ประเภทนี้มีความแตกต่างกัน และมักนำไปออกข้อสอบบ่อยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ O-NET นะคะ ข้อสอบ GAT PAT นะคะ ฉะนั้นนักเรียนต้องจำแนกความแตกต่างได้ คำถามที่มักพบในข้อสอบต่างๆนะคะ ก็จะมีอาทิเช่น ข้อใดเป็นงานเขียนพรรณนา ข้อใดเป็นงานเขียนบรรยาย ข้อใดเป็นงานเขียนที่มีความแตกต่างจากข้ออื่นนะคะ เห็นไหมคะว่าคำถามที่เราพบบ่อยในการเขียนนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักหลักเกณฑ์และก็แยกแยะลักษณะของงานเขียนแต่ละชนิดนะคะ เราก็จะไม่สามารถทำข้อสอบได้ ไปเรียนรู้เรื่องการเขียนอธิบายกันเลยค่ะ การเขียนอธิบายนะคะ มีหลักเกณฑ์ในการสังเกตได้ไม่ยากนะคะ อันแรกเลยต้องดูว่ามีการชี้แจงไหม มีการชี้แจงเป็นคำพูดเชิงชี้แจงในเรื่องนั้นเรื่องนี้ไหม ถ้ามีนั่นคือการเขียนอธิบายค่ะ 2. มีการยกตัวอย่างไหม ยกตัวอย่าง คำยกตัวอย่างก็จะประกอบด้วยเช่นคำว่า คือ เช่น ยกตัวอย่างดังนี้ดังนั้นนะคะ แล้วก็มีข้อย่อยๆมา ถ้าเห็นแบบนี้จะเป็นการเขียนอธิบายนะคะ หลักเกณฑ์อันที่ 3 มีการเปรียบเทียบไหมนะคะ การเปรียบเทียบว่าเรื่องนี้กับเรื่องนี้มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไร มันมีคุณค่ายังไง มันดีเด่นยังไงนะคะ ถ้ามันมีการเปรียบเทียบกันระหว่าง2อย่างหรือว่า2เรื่อง เราก็ถือว่ามันเป็นการเขียนอธิบาย หลักเกณฑ์ต่อมานะคะ ก็คือหลักเกณฑ์การชี้สาเหตุไปหาผล นั่นก็คือเหตุไปหาผล อาทิเช่น ถ้านักเรียนกินจุบกินจิบ นักเรียนก็จะน้ำหนักขึ้นนะคะ อันนี้มันมีความเป็นเหตุเป็นผลกันจากสาเหตุไปหาผล นักเรียนตั้งใจเรียนภาษาไทย นักเรียนก็จะได้เกรด 4 นะคะ อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ของการเป็นเหตุเป็นผลนะคะ เกณฑ์อันที่3ก็คือการให้นิยาม การให้นิยามก็คือการให้ความหมายนะคะ ความหมายของคำ ความหมายของสิ่งของ ความหมายของสิ่งต่างๆที่เขาให้นะคะ นั่นก็คือการเขียนอธิบาย เราเรียนรู้เรื่องการเขียนอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว เราลองมาดูเรื่องการเขียนบรรยาย การเขียนบรรยายก็คือที่จริงก็คือการเล่าเรื่องเนาะ เล่าเรื่องว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ ซึ่งมันมีหลักเกณฑ์ นะคะ ในการจำไม่ยากนะคะ ข้อแรกเลย เกณฑ์ข้อที่1 ต้องบรรยายโดยใช้หลักใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เกณฑ์อันที่2นะคะ ลำดับเวลาก่อนหลังนะคะ มันจะต้องมีลำดับเวลาก่อนหลังเช่น ดิฉันตื่นนอนขึ้นมาก็เข้าห้องน้ำ จากนั้นก็แปรงฟันแล้วก็รับประทานอาหารก่อนที่จะเดินทางไปโรงเรียน อันนี้มันเป็นลำดับเวลานะคะ หรือเรื่องอื่นๆนะคะที่ปรากฏนะคะ เกณฑ์ข้อที่3นะคะของการเขียนบรรยายก็คือไม่ใช้ภาพพจน์ นะคะ ภาพพจน์ก็คือวรรณศิลป์พวกโวหารต่างๆ โวหารอุปมา โวหารอุปลักษณ์ โวหาร ต่างๆนะคะ จะไม่ปรากฏในงานเขียนที่เป็นงานเขียนบรรยายนะคะ จะต้องไม่เห็นภาพ จะต้องไม่เห็นเสียง จะต้องไม่เห็นแสงนะคะ นั่นจึงจะเป็นงานเขียนบรรยายนะคะ เกณฑ์ข้อที่4ก็คือมีความตรงไปตรงมานำเสนอชัดเจนไม่อ้อมค้อมนะคะ จะพูดจะนำเสนอจะเขียนก็คือเขียนแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ เอาแต่ประเด็นหลักนะคะ นี่คือการเขียนบรรยายนะคะ ข้อสุดท้ายเลย ก็คือมักใช้เขียน งานวิชาการ เพราะงานวิชาการจะไม่เยินเยอะจะนำเสนอความจริงนะคะ จึงนิยมใช้การเขียนบรรยาย มาเป็นการเขียนนะคะ ในงานเขียนเชิงวิชาการค่ะ ต่อไปเรามาดูงานเขียนพรรณนาค่ะ งานเขียนพรรณนานะคะ มันก็จะมักจะแบบว่าโอเวอร์นะคะ มีความ ใส่แบบ คำพูดที่ มองแล้วก็เห็นภาพต่างๆนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของการเขียนพรรณนา เช่น มันจะมีเกณฑ์นะคะ 1. ให้ภาพที่เน้นอารมณ์ความรู้สึก ถ้ารัก ก็ต้องรักมาก รักปันจะกลืนกินนะคะ อะไรประมาณนี้ความรู้สึกเสียใจก็จะต้องร้องไห้น้ำตาไหลหยดแหมะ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 ไปนะคะ 2เกณฑ์ก็คือให้รายละเอียดในรูป รส กลิ่น เสียง เสียงปืนดังปั้ง มันก็จะมีคำที่ทำให้เรามองเห็นภาพมากขึ้นนะคะ เกณฑ์ข้อต่อมาคือการใช้ภาพพจน์ นะคะ จะใช้ภาพพจน์ในด้านวรรณศิลป์ทำให้เราเกิด จินตนาการมากมายนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้มักจะนิยมใช้นะคะในการเขียนพรรณนานะคะ มักมีสำนวนโวหาร หรือว่าใช้พวกคำพังเพยต่างๆนะคะ เข้ามาปรากฏในการเขียนพรรณนาค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อไปเลย เน้นย้ำรายละเอียด นะคะ เน้นย้ำรายละเอียด ภาพไม่เคลื่อน ความไม่เดิน คือ สมมุติเขียนมาตั้งยาวเลย แต่สุดท้ายมันมีแค่เรื่องเดียวคือเรื่อง การเดิน แค่นั้นนะคะ ไม่ได้มีเรื่องอื่นเลย ถ้าเราเห็นแค่แบบเรื่องเดียวแบบเขียนมาเยินเยอะนะคะแบบนั้น ก็จะเป็นงานเขียนพรรณนา นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ เราจะไปลองทำกันเลยนะคะ มาลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ในข้อแรกนะคะ ดอกกุหลาบสีแดงดอกน้อยๆแย้มกลีบบาน รับแสงตะวันในยามเช้า นักเรียนคิดว่า เป็นงานเขียนชนิดใดคะ ถูกต้องค่ะ เป็นงานเขียนพรรณนาค่ะ ไปดูข้อ 2 กันเลยค่ะ นักเรียนขยันอ่านหนังสือและตั้งใจเรียนทำให้ประสบความสำเร็จในการเรียน ข้อนี้ นักเรียนจะตอบว่ายังไงคะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นการเขียนบรรยาย ไปทำข้อที่ 3 กันค่ะ ไวรัสโควิดเข้าสู่ร่างกาย จุดแรกที่เข้าไปคือระบบทางเดินหายใจ และก่อความเสียหายภายในร่างกาย งานเขียนชิ้นนี้เป็นงานเขียนชนิดใดคะ ถูกต้องค่ะ เป็นงานเขียนอธิบายค่ะ ไปดูข้อ 4 ค่ะ โปรตีนคือสารอาหารประกอบด้วยกรดอะมิโนที่มีหน้าที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวหนัง กระดูก และกล้ามเนื้อ ข้อนี้ตอบยังไงคะ ถูกต้องค่ะ เป็นงานเขียนอธิบายค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่ 5 ฉันเดินเล่นในสวนหลังบ้านทุกเย็นตอนเลิกงาน ข้อนี้เป็นงานเขียนข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ เป็นงานเขียนบรรยายค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ หนุ่มสาวคู่นั้นคุยกันหนุงหนิง น่าเอ็นดู ข้อนี้เป็นงานเขียนชนิดใดคะ ถูกต้องค่ะ เป็นงานเขียนพรรณนาค่ะ นักเรียนเข้าใจเรื่องการเขียนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำข้อสอบในคาบต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ